สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้ค่ะก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่เป็นด่าน obby กันอีกแล้วนะคะ ยูฮู part ที่ 4ค่ะ part ที่4 part ที่4ไปดูกันว่าเขา save ให้เราไหม ฮะ ไม่ save เหรอ อ๋อ save ตกใจหมดเลยทุกคนแต่เราต้องมาเริ่มใหม่ที่ตรงนี้นะคะปุ๊บไม่เป็นไร เสื้อผ้าหน้าผมก็ต้องแต่งใหม่นะทุกคนนะ นี่มาแล้ว save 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 ปึ้ง อันนี้มาที่ผมก่อนเลยค่ะ ตอนแรกโอ้ยขนลุกอะขนาดไม่ได้เปิดเองนะเนี่ย ฮึบ เอาตรงนี้จึ๊บเป็นยังไงเอ้ยสวยนี่นะเหมือนตอนแรกเราไม่ได้เอาทรงนี้หรือเปล่าทุกคน เนี่ย ทรงนี้ทุกคนตอนแรกอะล่ะน้องมิวเอาทรงนี้นะคะ แล้วก็ชุดนะคะ ทึบ นี่ไงทุกคน ใช่ไหมเอ้ยอันนี้ก็สวยนะ แต่ว่าอันนี้ก็ได้ทุกคน <laughs> ถึงตัว หน้าตานะคะจำได้ว่าเลือกอันไหนนะ ทุกคน นี่เลือกอันนี้ไปใช่ไหม ไม่ใช่เลยทุกคน แล้วก็ อันนี้เป็นกระโปรงนะคะ กระโปรงเราใช้อันนี้นะทุกคนนะ เป็นออกสีมิ้นท์ดีกว่ารอบนี้นี่มิ้นท์ โอเคนี้มิ้นท์สุดเลยทุกคน ปึ๊บนี่สวย เดี๋ยวนะตอนแรกน้องมิวได้ใช้กระโปรงนี้หรือเปล่าคะ กระโปรงนี้แหละค่ะแล้วก็ จากกระโปรงอีกก็เป็นกระเป๋าโอ้ใช่ <laughs> มงกุฎ นะคะ นี่ตอนแรกน้องมิวเอาอันนี้นี่ เนี่ยแล้วก็ รองเท้านะคะ ที่เพิ่งได้เมื่อกี้อุ้ย อันนี้แบบยังไงหรอไหนดูซิ อันนี้แบบสองนะคะ อ๋อนี่มันก็จะเริ่มมีความสูงนะคะแล้วแบบที่หนึ่งล่ะ ปึ๊บ อ๋อมันก็จะเตี้ย ได้ทุกคนได้นะ ต่อไปเป็น accessory นะคะหรือว่าเครื่องประดับนั่นเอง ยูฮูนี่ทุกคน คือโอ้โห คือแต่งตัวแบบว่าชุดมันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะแต่คือชุดอะมันมีความสวยมากทุกคน นี่ฮึบเอ้ยก็โดดพีททุกคน จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บยูฮูผ่านแล้วนะคะโอ้โหด่านที่76แล้วคือจะบอกเลยนะทุกคนว่าเขา save ให้ตอนแรกใจหายใจคว่ำหมดเลยนึกว่าเขาไม่ save นะคะเพราะว่า ก็กังวลใจตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละค่ะว่ากลัวเขาจะไม่ save ให้แล้วพอเข้ามานี่แหละ save ค่ะ ดีใจมากๆนี่ดูทุกคนเห็นไหมขาเริ่มยาวขึ้น อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เหมือนมันเป็น ความสวยงามใช่ทุกคนมันไม่ใช่จุด save แบบใหม่นะคะ นี่เลยทุกคนทึบทึบโอ้โห <laughs> เจ้าหญิงเป็นอะไรเนี่ย จึ๊บโอ้โหเกือบเลยเพราะว่าเมื่อกี้อยู่ข้างล่างบันไดเลยนะทุกคน นี่แล้วก็ลงไปเลยค่ะวู้ฮู้ โอ้โหก็คือสวยมากเลยทุกคนเมื่อกี้นี่ ก็อันนี้เหมือนที่คนอื่นเขาลงนะคะ ก็คือว่าที่เขาบอกว่า ไอ้อะไรนะ กระโดดไปได้เป็นเจ้าหญิงที่จริงนะคะก็คือแมปนี้นะคือกระโดดไปเนี่ยเราก็ได้อ c เซสซอรี่หรือว่าเครื่องประดับนั่นเองนะคะ นี่ปุ้งเยฮู ยูฮูสิเยฮูอะไร นี่ทุกคนคือ กระโปรงเนี่ยคือมันกลมกลืนกับสีอะไรสีมิ้นมากนี่ทุกคนดู ถ้ามันขึ้นแบบนี้อีก2ด่านเราก็จะได้ เอ้ยมีอัศวินด้วยเอ้ยอันนี้หนังสือแน่นอนทุกคน นี่ปุ๊บ เราห้ามโดนดาบอัศวินเด็ดขาดนะทุกคนนะ ถึงแม้เขาจะ save ให้แต่ว่าเสื้อผ้าเขาไม่ save ให้หมดนะคะ ข้างหน้า my god อีกนิดเดียวอยากอะไรอีกนิดเดียวเราก็จะถึงด่านที่100แล้วนี่ทุกคนคือไม่เคยเล่นด่าน obby ด่านไหนที่มันถึงด่านที่100เลยนะซึ่ง map นี้เป็นไม่ใช่เป็นครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกแล้วก็ด่านนี้ด่านยากมากด้วย อุ้ยโดนสีขาวๆว่าได้ที่ละ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหอีหยังอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยทุกคน เดี๋ยวนะชึบ ถ้ากระโดดไปแล้วมันโดนจุด save นี่แล้วถ้ามัน save อยู่ตรงนั้นนี่แย่เลยนะทุกคน นี่ชึบ ชึบ เฮ้ย ปึ๊บ จึ๊บดูทุกคนด่านตรงนั้นนะคะมันเหมือนว่า มันเป็น คล้ายๆที่ warp อะทุกคน อะไรประมาณนั้นอันนั้นคือด่านแรกเลยนั่นน่ะทุกคนบอกก่อนอุ้ยตกเฮ้ย เอาใหม่นะ อาจจะมีเสียงพัดลมเข้านิดนึงนะคะ ก็ถ้ามันเข้าก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะเปิดพัดลมเล่นนั่นเอง ไม่ได้เปิดแอร์นะ ทุกคน จึ๊บ จึ๊บนี่ทุกคนตึ๊บ จึ๊บจึ๊บนี่จิ๊บจิ๊บโอ๊ะ ตกอะไรอ่ะอึ๊บอ๋อ เราไปเหยียบสีที่มันแบบเข้มหน่อยไม่ได้นะคะอ้ายตก โอ้ยหัวร้อนทุกคน หัวร้อนมากทึบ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  ทึบ ชึบไม่ฮู้ นี่ฮู้อะไรยูฮู ถ้าอันนี้คือไม่เอาอ่ะเราก็ต้องเอาสิคะ เฮ้ย ได้แล้วคืออะไร อ๋อระดับรองเท้าแล้วก็สีนะคะ white ก็คือสีขาว red ก็คือสีอะไรนะ ส้มอันนี้สีอะไรอ่ะ ไหนดูสิ แบบสีธรรมดาธรรมดานะคะ โอเค สีธรรมดาธรรมดาแล้วก็ red นะคะหรือว่าสีแดงแล้วก็ purple สีม่วง สีอะไรดีสีอะไรดีทุกคน เอาสี ม่วงแล้วกันค่ะ พึบ ไหนดูสิ อ๋อเทียวโอ้ย เราก็ไม่ดูที่ด้านหลังเนาะทุกคนเนาะ โอ้โหมาลองดูสีนี้มันเป็นสีอ๋อเขียวนะคะทุกคน เมื่อกี้อ่ะน้องมิวกดอันนี้อ๋อเทียวโอ้โห อันนี้สีขาวอันนี้สีส้มอันนี้สีเขียว อันนี้สีแดงอันนี้สี ม่วงก็สีม่วงแหละค่ะนี่สวยมากทุกคน คือเลือกไม่ถูกเลยนะว่าจะเอาสีอะไร เอาสีม่วงเนี่ยแหละ อึ๊บ คือน้องมิวแบบว่าไม่เคยจะผ่านแบบว่า100ด่านไม่ใช่ map ไหนสัก map เลยนะทุกคน มีแต่ map นี้ map เดียวเลยนะคะทุกคนสู้เพื่อที่จะไปด่านที่100นั่นเองอยากรู้ไงว่ามันมีอะไรนะคะ ที่เรายังไม่รู้ไงทุกคน มันอาจจะมีแบบว่าไอ้สะพานหอได้ก็ได้นะทุกคน นี่เข้าประตูมิติไปเลยวิ่ง โอ้โหวาร์ปเข้ามาในกรง เราต้องเลือกสักกรงนะคะแล้วเราจะไปทางไหน วะแดด คืออะไรอุ้ยทำไมเขาชี้มาทางนี้ให้กระโดดตายเหรออ๋อ เราไปไม่ได้เราก็ต้องมากระโดดข้างๆนะคะหรือว่าให้กระโดดตายไม่ใช่นะ ข้างนอกเขามีบันไดมาให้ปีนนะคะอุ้ยแต่เข้ามาข้างในก็น่ากลัวด้วยล่ะ น่ากลัวอย่ามีจัมป์สแกร์เลยขอร้อง นี่ทุกคน ทึบ จึ๊บนี่อ๋อแล้วเราก็จะ warp มาตรงนี้ไม่ได้ warp หรอกทุกคนเราจะมาอีกอุ้ยเหลืออีก2ด่านเราก็ได้ของอีกแล้วมันมีของอีกเหรอมาดูกัน อุ้ยกูผิดทุกคน เดี๋ยวนะมันมีของอีกเหรอไม่มีแล้วนะ ทุกคนแต่มันใกล้จะถึงจุดจบแล้วไงของ แบบนี้นะคะซึ่งน้องมิวก็ ลุ้นมากว่ามันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือถ้ามันเปล่าๆคือโอ้โห ตกทุกคนหรือถ้ามันเปล่าๆนี่คือน้องมิวคือเซ็งแล้วก็เครียดมากๆไม่มีอารมณ์ที่จะอัดคลิปอื่นเลยนะคะบอกคน นะ อุ้ยไปไหนดีอันนี้อุ้ยถูกต้อง แล้วก็ save นะคะ ชึบ เฮ้ยถูกแล้วก็โอ้โหเข้ามาในท่อน้ำ เหม็นเขียวอือมากๆเลยเหม็นอือเลย นี่เลยทุกคน save นี่นะคะเสร็จแล้วชึบโอ้โหโอ้โหตกอีก หนูหมดกลิ่นหอมเลยหมดสวยเลย เฮ้ย90กว่าแล้วทุกคน ก็มาเอาใจช่วยน้องมิวกันนะคะอ๋อนี่ไง คือเราวับท่อน้ำมาทุกคน อ๋อที่เรามองตรงนั้นไม่ใช่จุดแรกนะคะแต่มันเป็นท่อน้ำต่างหากทุกคนโอ้โหด่านซ้ำปะเนี่ย อ๋อไม่ซ้ำไม่ซ้ำ นึกว่ามันให้เราเล่นอันแบบอันเดิมอะตกใจหมดเลย ไม่ว้าวมาจากท่อน้ำนะคะไม่ถึงเลย <laughs> นี่ทุกคนอุ้ยปึ๊บ ปึ๊บเอ้ย จึ๊บนี่ทุกคน เรานะคะก็ต้องมาที่อันนี้เลย คือเป็นอะไรที่แบบ คือแบบว่าไม่อยากจะบอกมาก่อนเลยคือน้องมิวไม่เคยรอดแบบไหนมาสัก map เลยนะคะ อันนี้คือ map แรกในชีวิตเลยนะทุกคนอุ๊ยอันนี้เอาตกแล้วบ่ตายตีล่ะ ขอหามุมก่อนนะขอหามุมดีๆก่อนนะทุกคนนะตึ๊บ จุ้ยเอ้ยได้แล้วทุกคนตึ๊บ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยได้ทุกคน ชึบนี่เทรียวชึบ อ๋อแล้วเขาก็นานๆเขาก็จะจางนะคะทุกคนเห็นไหม เขาเริ่มจะจางตั้งแต่หางมานะคะ ชึบชึบนี่เลยทุกคนโอ้โหเน็ตกระตุกก็ขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ทำให้เน็ตกระตุกเพราะว่าเน็ตบ้านน้องมิ้วก็เริ่มจะกระตุกแล้วนะคะ จะถึงแล้ว ยูฮูถึงแล้ว โอ้โห นี่ทุกคน 100.0% แล้วก็เขาก็วงเล็บ 100/100 ฮูฮู เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้นะคะ เป็นความดี vs ความชั่ว นั่นเอง เฮ้ยยูฮู รอดมาได้ทุกคน คือบอกเลยว่า มันไม่มีอันไหนเลย อันนี้คืออะไร คืออ๋อท่าเต้นนะคะ โอ้โห คือน้องมิวนะ ก็เพิ่งรอดมาแบบแรก ก็ไม่รู้เลยไงว่ามันเป็นยังไง โอ้ my god โอ้โห แล้วมันก็ตรงเวลาเด๊ะๆเลยนะคะ อีกสักพักก็จะปิดคลิปแล้วเฮ้ คือมันรอดมาแมปเดียวเลยนะทุกคน นี่ โอ้โห ในห้องนี้ก็มีตุ๊กตาหมีด้วยเหรอ เอ้ย อันนี้อ๋อ เป็นจุดเปลี่ยนนะคะ ว่าเราจะเอาแบบอันไหนไหมนะคะ วู้ ฮู้ฮู้ ผ่านสักทีทุกคน เซลโซคืออะไรอ่ะ ท่าอะไรอ่ะ อ๋อ ท่านางแบบนะคะ ทุกคน มันนางแบบมากเลย โอ้โห โอ้โห ก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิวนั่นเองสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ